เราลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันดูค่ะ เขาบอกว่า my new robot จุดจุด black นะคะ จะบอกว่า robot ตัวใหม่ของฉันเนี่ยสีดำค่ะ สีดำนะคะทำหน้าที่เป็นอะไรคะ สีนะคะทุกครั้งจะทำหน้าที่เป็น adjective คือการบอกคำคุณศัพท์นะคะ คุณศัพท์เป็นการบอกลักษณะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยโดยการที่เรามีคุณสมบัติมีลักษณะอยู่นำหน้าเนี่ย เราจะต้องใช้ verb อะไรเข้ามาช่วยคะ เรามาค่อยๆตัดทีละตัวเลือกค่ะ ตัวเลือกนะคะ เรามาดูก่อนนะ ประธานเนี่ยเป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหมคะ เพราะว่า robot มีตัวเดียวเท่านั้นนะคะงั้นตัวเลือกที่เราจะตัดทิ้งไปเลยเนี่ยคือ are อ่ะเราตัดทิ้งแล้วเพราะ are ใช้กับพหูพจน์นะคะ ส่วน have has เนี่ยใช้ได้ไหมเอ่ย เราจะพูดว่า robot เนี่ยสีดำนะคะ การที่เราจะบอกเอ่อนำหน้าสีต่างๆนะคะ เราจะต้องใช้ verb to be เท่านั้นค่ะ verb to be คือ is am are ใช่ไหมคะ และประธานเนี่ยคือตัวเดียวมีชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบ is นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยข้อนี้เด็กๆจะไปตอบคำว่า has อ่ะเพราะคิดว่ามี จะตรงตัวไปเลยว่า robot ตัวใหม่ของฉันมีสีดำ อันนี้มันจะห้วนๆไป ถ้าเราใช้คำว่ามีนะคะ จะต้องตามด้วยการที่บอกว่าเรามีอะไรบางอย่าง อย่างเช่น ถ้าเราจะพูดเราเราอยากใช้จริงๆนะคะ เราอาจจะต้องเปลี่ยนประโยคเป็น I สมมุติเป็น I นะคะ ก็จะเป็น I have a new robot อย่างนี้จะดีกว่าค่ะ ฉันมี robot ตัวใหม่นี้นะคะ แต่ถ้าสมมติประธานเราเปลี่ยนอะเราเปลี่ยนเป็น she เราก็ใช้ has แทน จะไม่ใช้ have แล้วค่ะ ลองดูข้อต่อไปกันดูนะคะ เขาบอกว่า โจทย์บอกว่า the bus จุดๆ already arrived ที่ arrive นะคะ มันมี e อยู่แล้วเราเลยเติมแค่ d นะคะ ตรงนี้ทำหน้าที่เป็นช่องที่สาม ไม่ใช่ช่องที่สอง เราจะรู้ได้ไงคะว่าตรงนี้ทำหน้าที่เป็นช่องที่สามอยู่ไม่ใช่ช่องที่สอง เพราะว่าเรามีคำว่า already ค่ะ already เนี่ยแปลว่าแล้วใช่ไหมคะ คำนี้จะอยู่ในโครงสร้างของ perfect tense เท่านั้นค่ะ perfect tense หน้าตาเป็นยังไงคะ perfect นะคะ tense โครงสร้างของมันก็คือประธานนะคะ ตามด้วย have หรือ has ก่อนนะคะ และบวกด้วย verb ช่องที่สามเท่านั้นค่ะ ทีนี้จะ have หรือ has เนี่ยเราต้องมาดูที่ประธานของเราค่ะ ประธานของเรารถเมล์หนึ่งคันเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนับเป็นประธานเอกพจน์ค่ะ ข้อนี้เราเลยเลือก has ตอบข้อ C นะคะ รวมทั้งประโยคก็จะเป็น the bus has already arrived ก็คือรถเมล์เนี่ยมาถึงแล้ว เราลองมาดูอีกข้อหนึ่งกันค่ะ โจทย์บอกว่า she จุดๆ in the room for eight hours นะคะ อันนี้โจทย์ผิดนิดนึงนะคะ ลืมเติม s มานะ เพราะว่าอะไรคะ แปด ชั่วโมงมากกว่า หนึ่ง เราต้องเติม s อยู่ด้านหลังนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ เขาให้คำว่า for เรามา for อยู่ใน tense อะไรคะ เป็นคำบอกของโครงสร้าง perfect tense นั่นเองค่ะ ถ้าเราเจอ สอง ตัวพิเศษเลยนะคะ คือคำว่า since กับคำว่า for ค่ะ สอง ตัวนี้ต่างกันยังไงคะ since แปลว่าตั้งแต่นะคะ จะตามด้วยจุดของเวลาค่ะ จุดของเวลาคือเวลาที่เรานับไม่ได้นะคะ อย่างเช่น สมมุติโจทย์คล้ายๆกันเลยนะคะ แต่เปลี่ยนเป็นคำว่า since แทนนะ จะเป็น since eight o'clock อย่างนี้ก็ได้ Since สมมุติเป็นเวลาที่เรานับไม่ได้นะคะ อย่างเช่น since Sunday ตั้งแต่วันอาทิตย์อย่างนี้ Since I was born ตั้งแต่ฉันเกิดเลย Since I live in Bangkok อย่างนี้ได้ ตั้งแต่ฉันอยู่กรุงเทพอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าการที่เราจะใช้คำว่า for นะคะ for ต่างกันยังไงคะ เรามาดูกันค่ะ for นะคะจะตามด้วยระยะเวลานะคะ แปลว่าเป็นเวลา อย่างเช่นตรงนี้เลยค่ะ ระยะเวลาก็คือช่วงเวลาที่เรานับได้อย่างเงี้ยค่ะ แปด ชั่วโมงคือนับได้ก็เลยใช้ for นะคะ อาทีนี้เรากลับมาดูโจทย์ของเรากันบ้างค่ะ อันนี้คือเรื่อง since กับ for นะคะ since กับ for จะอยู่ในโครงสร้างของ perfect tense เท่านั้น มันจะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ perfect tense คือประธานบวกด้วย have หรือ has และตามด้วยช่องที่สามนะคะ นี้เรามาดูกันค่ะ she เป็นประธานเอกพจน์ใช่ไหมคะ เราใช้ has แน่นอนอะทีนี้ตัวเลือกที่เขาให้มาเนี่ย มันก็ has ทั้งคู่ ทีนี้หลัง have has แล้วต้องตามด้วยช่องที่สามเท่านั้นใช่ไหมคะ ช่องที่สามของคำว่า sleep คืออะไรคะ sleep slept และ slept นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้ข้อเดียวนะคะ คือข้อ D dog นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูอีกข้อหนึ่งกันดูนะคะ เขาบอกว่า John is จุดๆ on the blackboard นะคะ จอห์นเนี่ยเขียน กับเออเขียน blackboard อยู่ใช่ไหมคะ กระดานดำถ้าเราเห็น verb to be แล้ว โครงสร้างของ tense นะคะ โดยหลักการแล้วถ้าเราเห็น verb to be จะต้องบวกด้วย verb เติม ing อย่างแน่นอนนะคะ ทีนี้คำว่า write เราจะสะกดยังไงดีนะคะอ่ะเราตัดตัวเลือกก่อน A กับ C เราตัดทิ้ง หลักการเติม ing จำได้ไหมเอ่ยคะ หลักการเติม ing มีไม่เยอะเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งคือเติมได้เลยนะคะ ข้อที่สอง ถ้าเราลงท้ายด้วย e ใช่ไหมคะ เราตัด e ทิ้งก่อนแล้วค่อยเติม ing นะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ กฎข้อที่สามของมันนะคะ ก็คือถ้าข้างหน้าเป็นสระหนึ่งตัวครูยกตัวอย่างคำนะคะ สระสระหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ สระคือ a e i o และ u นะคะ สระหนึ่งตัว เราเบิ้ลตัวท้ายก่อนอย่างนี้นะคะ แล้วเราถึงจะเติม ing เข้าไปได้อย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าสระสองตัวทำไม่ได้นะคะ อย่างเช่นส่วนใหญ่จะพลาดมา สมมุติเราเจอคำนี้ read อ่ะ อันนี้มันสระสองตัว ถ้าเราไปเบิ้ล d อย่างนี้อีก แล้วเราเติม ing อย่างนี้คือผิดนะคะ เพราะกฎบอกว่าต้องสระแค่ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ถ้าเจอในกรณีนี้นะคะ เราจะเติม ing เข้าไปได้เลยค่ะ ส่วนคำว่า write นะคะ เรากลับมาดูโจทย์ของเรานะคะคำว่า write เนี่ยลงท้ายด้วย e ใช่ไหมคะ เราจะต้องตัด e ทิ้ง แล้วเติม ing นะคะ เราจะเบิ้ล t อย่างนี้ตัวหนึ่งไม่ได้ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าถ้าหนูตัด e ทิ้ง แล้วหนูก็เบิ้ล t อีกกลายเป็นว่าเราเนี่ยเอากฎสองอันนี้มาซ้อนกันใช่ไหมคะ เราใช้กฎแค่ข้อเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ B หรือ D ดีคะ ตอบ D นะคะ writing เฉยๆนะคะ ตัด e ทิ้ง e ตอนแรกอยู่นี่ตัดทิ้งแล้วนะคะ อย่างนี้ จะแปลว่าจอห์นเนี่ยกำลังเขียนกระดานดำนะคะ การที่เติม ing เข้าไปนะคะ จะแปลว่ากำลังทำสิ่งนั้นอยู่ค่ะ หมดแล้ววันนี้นะคะ เด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าทำไม่ได้นะคะ หรือสงสัยข้อไหนนะ ทักคุณครูมาได้เลยค่ะ